ฮะออฟฟิศ
โอเคเดินได้ละ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับด่านนอร์เวย์ฮะ
ไม่รู้ผมอ่านไม่ถูกนอร์เวย์หรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะ ตกอังกฤษอยู่ด้วย เพชรอยู่ไหนครับ
นายอยู่ไหนนะ
เจอไฟฉาย magazine แล้วก็ค้อนค้อนไม่เอาเดี๋ยวไม่ยอมใช้ค้อน
อ่ะนี่มันซอมบี้ survival นี่ว่ะ
เฮ้อ ผมว่าคุณเลือกผิดด่านแล้วครับ เฮ้ยเจอปืนไฟ
เราเจอกระสุนไฟ
ไม่เอาละ
พวกเราได้ชิบหายกันแน่โดม
เพชรอยู่ไหนอะ
ไม่รู้สิ
เจอลูกซองเหรอ โอเค เว็บแรกนี่เว็บแรกยังไม่เริ่มเลยหรือว่าเริ่มไปแล้ว มีวอกกี้ทอกกี้ แล้วก็ปืน
อาวุธเต็มเลย
ถังน้ำมัน กระสุนปืน โอ้ซอมบี้มาแล้วอ่ะเพชรอยู่ไหนวะ เฮ้ยได้ยินเสียง
เราเห็นไฟฉายของใครบางคน
ของผมนี่เลยครับ มา
ยิงก็ระวังหน่อยนะฮะ
ไม่รู้บวกเต็มแม็กเลยเนี่ย
<laughs> มันกูใส่ไม่ยั้งเลย flare gun นี่ว่ะ ซอมบี้มันก็อึดด้วยนะ
โอเค
เนี่ยโดมตรงเนี้ยมันมี ammo อยู่ไม่รู้มันใช้ทำอะไร
เออเนี่ยเยอะแยะเลยตรงเนี้ย
เนี่ยกด R แช่แล้วมันได้อะไรวะ
E ไม่ใช่เหรอครับ
E แช่แล้วได้อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อ๋อกระสอบทรายแถวบ้านเรียกอย่างนี้
แล้วจะเอาไปทำอะไรล่ะครับ
<laughs> ดักทางซอมบี้
เออเดี๋ยวเราไปลองดู เพชรดักตรงนั้นนะเว้ยเดี๋ยวไปดักตรงนี้
เฮ้ยดักที่เดียวกันดีกว่า อะพังละ เฮ้ยโซน A ไปหมดแล้วนะ โซน A อยู่ไหนวะ
โอ้โซน B ไปมากไปหมดมากกว่าครับ
โซน A เหลือ 23% แล้ว อะไรวะ
โอ้โหเพชรยิงรัวเลยเหรอครับโซน A อยู่ไหนวะเพชร
เนี่ย ช่วยหน่อย โซน A 0% กระสุนเก็บไปขอบ้าง
ไม่มีไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละ อะไร inside
โอเคเรากลับไปที่โซนเดิมกันดีกว่า
อ่ะฮะ
อันนี้ไปทำอะไรวะ ไฟ ว่าโซนเดิมเอาไปเอากระสอบทรายมากั้น work สุดแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยมันบอกว่าให้อะไรนะ
ยังเอาไม่ได้
ฮิวเพส
จะไป
ไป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 
แล้วทางเดิมมันอยู่ไหนทางนี้หรือเปล่า โอเคทางนี้
ถ้าไม่ใช่กระสอบทรายมันไว้กั้นอย่างเดียวแล้วมันไว้ทำอะไรวะ
เจอน้ำมัน
มันอ่านว่าอะไรเนี่ย
เจอปืน
แปลน้ำ มันกว้างใช้ได้แล้วเนี่ยถึงจะเรียกว่าแมป Survival ก็เถอะ
คอมจอฟ้าแรมหลวมแน่เลย
<laughs> คำจอฟ้า
เนี่ยเอาปืนมาระดมไว้ที่นี่ดีกว่า ที่เนี่ยโซนเนี่ยน่าจะ work สุดแล้ว เอาปืนหรือว่าอาวุธอะไรต่างๆเอา
ไอ้ตรงนี้มันมีอีกที่หนึ่งไง
ตรงไหนครับ
มี เนี่ยด้านเนี้ยมันมีที่ ไป
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงโซนซีโดนโจมตี มันบอกว่าให้เรากันโซนหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ ด่านเมื่อกี้ work สุดแล้วเฮ้ยทางใต้น้ำ เฮ้ยโอ้ยตกไปนี่ยิ้มเลย
มันมาทำลายคอมเรานี่ว่ะเพื่ออะไรก็ไม่รู้
กระสอบทรายมีไว้ทำอะไรวะ
ไม่รู้สิ เฮ้ย โดม
อะไรครับ
เรารีบไปหา โซนเราก่อนดีกว่า
เอาวอกกี้ทอกกี้
มันกว้างใช้ได้นะเนี่ยออกไม่ได้ด้วย
ออกไม่ได้เหรอ
อืม
มันทำไว้ทำไมวะ เฮ้ยอันนี้ไว้ทำอะไร เฮ้ยเพชรกดได้ด้วยวะ
อืมเกิดอะไร
เฮ้ย อะไรเครื่องอะไรเนี่ย
เครื่องช็อตไฟฟ้า
ปิดปิดปิดก่อนปิดก่อน ปิดไงวะ
ไม่รู้ละ
ดันเปิดตั้งไว้ด้วย
แล้วแบบนี้เราจะไปโซนนู้นได้ไงวะ
ต้องใช้กระโดดความเร็วสูง
นี่ไงนี่ไงดูแผนที่เนี่ย A B
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะ
เราอยู่ที่ไหนเรายังไม่รู้เลย ไปรีบไปกัน C ก่อนดีกว่ามัน นี่ไงเจอละ
นี่ซีอ่ะ
นี่ก็น่าจะ C แหละ
นี่มันซอมบี้ครับไม่ใช่ซีครับ
นะเหรอ เอากระสุนหมดแล้ว
เฮ้ยที่ไหนวะ เฮ้ยกระสุนหมด
ไปหมด
จังไรฮะ เติมไม่ได้เลยนะ กระสุนหมดแล้ว เอาลูกซองทิ้งดีกว่าไร้ประโยชน์สิ้นดี
ฮะ HP นี่ไงเจอละ เฮ้ยชิบหาย อ๋อ อ๋อนี่ไง
เจออะไรครับ
Help you มา นี่ไงไอกระสอบทรายว่าแบบคุณมีไว้ทำอะไรชิบหายละ
ไว้ทำอะไรครับ
โอ้ยกินเพลเฮียหน่อย สุขภาพเราจะได้ดีขึ้น ถ้าเราโดนซอมบี้กัดแล้วมันขึ้นขอบใกล้ๆจอเราแสดงว่าเราติดเชื้อแล้วนะเราต้องรีบหายากินเลย ไม่งั้นมันจะแอะแอะแอะจนตาย
อ๋อโอเค ในห้องน้ำมีกระสุนปืนเนี่ย
มาทางนี้แล้ว
ไม่มี ไม่มีปืนที่ใช้กับกระสุนนี้ได้เลยเหรอวะ
นี่ไงเจอแล้ว
เจออะไรครับ
กระสุนปืนที่คุณต้องการ เอาชิบหายโซนซีโดนแล้ว
คุณอยากฉาบปูนหรือเปล่าครับ
ทำไมครับ
นี่ครับ นะครับเอาไปฉาบปูนเล่น
ไม่ต้องนะผมหาเวลาเอาเวลาไปซื้อบ้านพร้อมคอนโดดีกว่า
ๆบ้านพร้อมคอนโด คอนโดน่าอยู่แล้วครับ
มีกระสุนนะแต่ปืนใช้กับกระสุนไม่ได้กระสุนที่มีไม่ได้เลย
เออทำไมวะ
มันเป็นชนิดของปืน เนี่ยจุด C เราโดนจุด C เราโดนทำลายเละยับเลยย่อยยับเลย
ไหนซีอยู่ไหนวะ
กำลังเดินหา C อยู่เนี่ย
อยู่ไม่รู้ที่เลยทีเดียว
ที่ซอมบี้กำลังฟาดอยู่คือจุด C แล้วมันจะเป็นจุดพักพิงจุดสุดท้ายของเราแล้วด้วย เฮ้ยต้นเจอกัน shop ไพโดมเจอกัน shop
แล้วผมเจอไอ้นี่ด้วยว่ะ กล่องไอ้นี่เอ้ยลังไอ้เนี่ย เป็น พยาบาลหรือเปล่ากล่องพยาบาล
รีบเอาไปตั้งเลย
ตั้งที่ไหนครับ
เจอแล้วจุด C
อยู่ไหนครับเฮ้ยเสียงปืน
เฮ้ยชิบหายละ
มันอยู่ไหนวะ
กระสุนหมดหรือเปล่าวะ
มันอยู่ไหนครับ
อยู่เนี่ย
อ้าวตามเว็บสอง เว็บแรกยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อยู่ตรงซูเปอร์มาร์เก็ตอะมาดูนะ
ผมอยู่ร้านไหนเนี่ย
ฮะ
อยู่ที่ร้าน อะไรวะ
ชิบหายแล้วเร็วรีบมาเร็ว
อยู่ไหนล่ะครับ
ซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวไป
ซอมบี้โอ้โห
หา
อู้
มาอยู่อีกฝั่งไอโดมอยู่อีกฝั่งหนึ่งของซูเปอร์มาร์เก็ตเลย
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยว ammo check ดูดิ เดี๋ยวสี่นัด ไอหน้าแมวเว้ย
ทุบ ทุบ
โดมทางนี้ทางนี้
ทางไหนครับ
อ่ะด้านหลังด้านหลังอ๋อไม่ใช่นั่นไม่ใช่โดม ชิบหายติดเชื้อแล้ว
นี่ไง เพชรเอ้ยเพชรกูอยู่ที่ร้าน คาเมล่า
ชิบหายละ ไอ้โดมเอื้อ
ผมมีกล่องยาครับ
เดี๋ยวดูดิไอ้โดมอยู่ไหน ร้านอะไรนะ เห็นไอ้โดมแล้ว โดมครับ
ผมมีกล่องยาอยู่ครับ
ผมกำลังดูจอเองอยู่
คุณตายแล้วเหรอครับ
อ่าฮะ
ไม่นะ
ถ้าเห็นศพเราจะเห็นลูกกระสุนปืนเต็มเลย
เยี่ย โอ้
ไป
นี่กล่องยา
อ๋อโซนบีพังแล้ว
โอเคแอบในกล่อง วิธีนี้น่าจะ work สุด
ไม่ work ลองดูข้างนอกสิ
เห็นกูเปล่าวะ
เอาปืนอะปืนปืนปืน
ไม่มีปืนกับปืนใช้กับกระสุนไม่ได้ อย่า อย่า อย่ายุ่งกับกองของกูไม่
เรากำลังรอจออยู่
อย่า
เอาไหนดูดิกดมี
อย่าอย่า
นั่นไงเห็นกระสุนตกอยู่ไหม
ไหนล่ะครับ
ด้านขวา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 มือ
อย่า อย่า
กับขวาขวามือ
เออ
ขวามือเห็นกระสุนไหม
กูกำลังจะ ฉันกำลังจะตายในอีกไหนไม่ช้าโอ้ย
เจอ70เลย
โอ้ยมอง
ด้านหลัง อ่ะเก็บยา ไปเห็นกระสุนไหมทางขวาทางขวาทางขวา
นายะนายะนายะ ไม่นี่เหรอ
ทางขวาไม่ใช่ตรงที่ฟาดซอมบี้อยู่
นี่เหรอ
เอาเฮ้ยตายได้ไง
เดี๋ยว
เฮ้ยโดน
ก็รู้ครับนั่นครับรู้หรือยังครับว่าตายได้ยังไง
<laughs> โดนติดเชื้อเลยครับ
อ้วกแตกเปลี่ยนเว็บครับก็เลิกเล่นเถอะ ค่อยมาบวกกันใหม่ดีกว่า
โอเคโอเคเราจะไปนอนแล้วพอดีเลย
ตายต้นกับไอ้คนต่อบวกด้วย
<laughs> ไว้เจอกันนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไอ้เชี่ยเอ้ยยังอะไรวะ
มีทาง